วันนี้จะมาสอนการยิงฟรีคิกแบบส่ายไปมานะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆคือ knuckle shot นะครับ ก่อนที่เราจะเอาตัวไหนไปยิงฟรีคิกก็แล้วแต่นะครับ อันดับแรกเลยเราต้องมีสกิล knuckle shot ครับ มาดูเทคนิคการยิงนะครับหนึ่งเลยคือการหันองศาครับ แต่ผมจะไม่หันครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการยิง knuckle shot อ่ะเป็นการยิงลูกส่ายครับ ซึ่งมันส่ายไปมาอยู่แล้ว คือทิศทางอ่ะมันไม่สามารถกำหนดได้ครับ ผมก็เลยไม่หันก็เลยยิงตรงๆไปเลยแหละ ต่อไปคือสิ่งที่สำคัญมากในการยิงฟรีคิกครั้งนี้ครับ คือการปัดขึ้นแบบเร็วๆครับ หลอดการยิงก็แล้วแต่จุดที่เราได้ฟรีคิกนะครับ จากนั้นดูผลลัพธ์ครับ ความแรงบอลหรือว่าการส่ายของลูกบอลนะครับ ก็ผมคิดว่าอาจจะขึ้นอยู่กับนักเตะแต่ละคนนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้โชฮันครับ ในการยิงก็อาจจะไม่ส่ายมากหรือจะไม่แรงมาก ถ้าเป็นแบบพวกโรนัลโด คาร์ลอสอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะยิงได้ดีแล้วก็แรงกว่านี้นะครับ ผมมีโรนัลโดนะ แต่แบบผมไม่มีสกิล knuckle shot ก็เลย มีโยฮันครับที่มีสกิลกับเลโอเนลเมสซี่ ผมก็เลยเอามาลอง แล้วก็ทำได้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมมีทริคอะไรเล็กๆน้อยๆผมก็จะมาแบ่งปันหรือแชร์ให้ทุกคนได้ทราบครับ วันนี้ก็มีไฮไลท์ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเก่งในการยิงฟรีคิกลูกแบบนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ก็จะพยายามฝึกต่อไปครับ และถ้าผมได้อะไรดีๆใหม่ๆ เดี๋ยวผมมาบอกทุกคนแน่ ไปแล้วครับ บาย